เดี๋ยววันนี้จะพาอีแผงไปรันอินหน่อยนะฮะ น้ำตกวังก้านเหลืองเขื่อนป่าสักสองร้อยกว่าโล ลุยครับแต่งตัวเหมือนไปกินเลี้ยงเลยกูไอ้สัส เย็ดแม่ ขี่กันกูถึงก็ต้องจอดเลยเฮ้ยจะเข้ากันไปไหนวะ จี พี เอส พากูไปไหนเนี่ย โอ้แต่กลางทุ่งกลางนาอย่างเดียวเลย ก็แวะจอดข้างทางสักการะ พุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมินะครับ เบรกไม่ตั้งลมไม่เติม อ่ากูนี่มันสุดจริงๆ โฟกัสอีเวนต์ ติดไฟแดงแยกม่วงค่อมน่าจะลพบุรีที่ไหนชัยบาดาลเหรอไม่รู้แต่ร้อนชิบหายไอ้เหี้ย โอ้ตับจะแตก วัดม่วงค่อมมั้ง ไม่รู้ผมลืม ขอให้จอดชมทิวทัศน์ตรงนี้ครับ น่าจะเป็นในส่วนของเขื่อนป่าสักหรือเปล่า โอ้กว้างใหญ่เราก็ขี่ข้ามเขื่อนกันมานะ ขี่มือเดียวจะอันตรายไป น้ำเพียบเลย ประสบการณ์วันหยุดของผม ว่ามาวันที่มันเขาไม่หยุดกันแล้วนะ โอ้เยอะเหลือเกิน โอ้ขอหมูก่อน เดี๋ยวค่อยล้างแล้วกัน เล็บมือเล็บตีนในดำปี่แล้วกู อื้อหือ เจ้าอ้วน เอ้า <laughs> ครับเรามาขึ้นอุโมงค์ต้นไม้กันครับ หมดหมดหมด แรงหมดแรงหมดว่ะ โอ้ออกอักเลยดู จุดนี้มี เขาเรียกว่าอุโมงค์ต้นไม้ครับ อ่า อุโมงค์ต้นไม้จ๋าอีแผงมาแล้วนะจ๊ะ ฝนก็มา ขับรถขับรถ ลุย จบแล้วมั้งเขาใหญ่ ฝนตกช่ำเลย ทางก็ไม่ดีแล้วข้างล่างยังขนาดนี้แล้วขึ้นไปข้างบนไม่ช่ำเลยเหรอวะเฮ้ย มาตีกอล์ฟซะหน่อย ดูแผนที่ แล้วก็ลุย จ้าก็มา โอ้ยเฮียแล้วข้างบนมืดตื้อเลยเย็ดเป็ด ดกเนี่ย เขาใหญ่แล้วเด้อเดี๋ยวเราไปที่เดียวนะเดี๋ยวจะมาปั๊มตาอุทยานกันหน่อยนะอุทยานเขาใหญ่ฮะเดี๋ยวเรามาปั๊มตากันนิดหนึ่ง ผมมีตา เขาใหญ่พี่มาแล้ว มา ลูกจ๋า เหี้ยความหวังไอ้สัตว์ โป่งเทียม โอ้ยเหี้ยเกือบคว่ำไอ้สัตว์ เหี้ย อ๋อเกียร์เกือบคว่ำ ว้าวเขาใหญ่ ว้าว เอาเว้ยเพื่อน เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวมองไอ้สัตว์ เดี๋ยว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 เก็บโทรศัพท์ก่อน ชุ่มฉ่ำ ลงมาเลยพี่น้อง ว้าวข้างหน้าลูกละนาดไอ้เหี้ยเบรกไม่อยู่กูวางโทรศัพท์ก่อนเพื่อน ลุย อย่าร้องไห้น็อตหายหมดแล้ว น็อตไม่มีแล้วทำไมน้ำ ยังไม่ออกจากป่าเลย สี่สิบโล ขี่เรื่อยๆแล้วกันนี่เดี๋ยวตาย น็อตหายไปแล้วน็อตสวิงอาร์มหายไปแล้ว เครื่องมือไม่มีเลยมีแต่กระดองขายอะไรไม่ได้เลย งานงอก และกลางป่าเลยน็อตคลาย น็อตไม่มีแล้ว หลุดไหมวะไอ้เหี้ยกูถึงว่าทำไมแม่งซัดแล้วแม่งสั่นๆไอ้เหี้ยจะร้องไห้แล้วเนี่ย เว้ย เกลียกช้ำไปหมดเลยเนี่ย เอาไงวะขี่ไปเรื่อยๆเหรอไม่มีอะไรขายเลยอะ ลงมาแล้วครับอืม โอ้โห ดูครับมาดูผลงานกันครับนี่ครับ น็อตเพาน็อตสวิงอาร์มไปแล้ว ชิบหายแล้วกูขี่มาได้ไงเนี่ย อืมจะหลุดเมื่อไหร่ไม่รู้ อ้าวเข้าเว้ย เตะเข้าเว้ยเออ พอ เออพอแก้ไข ไป มือหมอ รันอิน ก็ออกทริปปีนี้ไม่ต้องออกทริปแล้วครับ มึงแค่มารันอินมึงจัดให้กูทุกรูปแบบเลยไอ้สัตว์ เล่นสักเข็ดเลยโอ้ย ออกมาแล้วครับหายห่วงได้เลยเจอเซเว่นละ ไม่อดตาย เย็ดเป็ดออกมาตั้งแต่หกโมงเช้า นี่สามทุ่มฝ่าแล้ว ยังไม่ถึงไหนเลย